สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทั้งสวยทั้งเก่งชาวเน็ตขุดคลิปวิกกี้โชว์สกิลสปีค4ภาษา สมฐานะแฟนเวียร์ ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงสำหรับกรณีความรักครั้งใหม่ของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังคุณแม่หนุ่มเวียร์ได้เผยโฉมหน้าแฟนสาวของลูกชายให้คนทั้งประเทศได้เห็นแล้วนั้น ก็มีชาวเน็ตเริ่มเปิดโปรไฟล์ของฝ่ายหญิง โดยบอกว่าเธอคนนี้ชื่อวิกกี้เป็นผู้หญิงที่สวยเก่ง และเป็นเจ้าของธุรกิจ โปรไฟล์ไม่ไก่กาพูดได้หลายภาษา เรียนจบเมืองนอกพร้อมกับยังมีกระแสข่าวลือออกมาอีกว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นจะสละโสดในกลางเดือนหน้าอีกด้วย ซึ่งคนใกล้ชิดของเวียร์ก็ไม่ได้ออกมายืนยันหรือปฏิเสธถึงกระแสข่าวลือดังกล่าวอีกด้วย และล่าสุดเราชาวเน็ตก็ได้ไปขุดคลิปของสาววิกกี้และนำมาโพสต์ใน TikTok เป็นคลิปที่วิกกี้โชว์สกิลการพูดถึง 4 ภาษา ซึ่งฟังแล้วสำเนียงเป๊ะเวอร์ หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชมในความน่ารักสดใสของสาววิกกี้เป็นจำนวนมาก โดยบอกว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ดูยังไงก็ไม่เบื่อ แถมยังเก่งมากๆพูดได้หลายภาษาอีกด้วย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ